มันมีบ่วงมือลิงอยู่ บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนทุกหมองทุกบอนเนาะพี่น้อง เล็กน้อยพี่น้องเมื่อไหร่กำลังพี่น้อง เด็กๆกำลังเริ่มกินกินข้าวปุ้นพี่น้องตอนนี้
จับกระปุ้นให้ข่อยแน่
พี่น้องจับกระพุนบามีแน่ใส่กะละมังพี่น้อง
เมื่อไหร่พี่น้อง
เอาอีก เนี่ยมึงคนเนี่ยเป็นอย่าง
เมื่อไหร่บ่มี เมื่อไหร่พี่น้อง
เอาอีก
เมื่อไหร่พี่น้อง
อันนี้ซีมเด้อพี่น้อง
บ่มีเพิ่นสิซีมว่าซั่นพี่น้อง
ซิมจะให้เนี่ย
อันนี้ถ้วยแล้วบ่แม่นกะละมังอย่าดราม่า
สี่ซีมมาใส่พี่น้องไอ้บามีมา
อืม ว่าสิซีมพี่น้องหักใส่อัน
โลหนึ่งบ่อันนี้
ใส่ถ้วยใหญ่พี่น้อง
เบิ่งคนเนี่ยเป็นหยัง
ผมว่ามาตี
บ่มันมีถั่วใหญ่กว่านี้บ่
ได้
บอย
ตะก่อน
บ่มีเพิ่นสิซีมพี่น้อง เอาไปใส่ถ้วยใหญ่พี่น้องเอ้ย ถ้วยน้อยน่ะเพิ่นยากใส่หลายเทื่อเพิ่นว่าใส่เทื่อเดียวเลยพี่น้อง
เฮ้ยต้องคือภาษาเหรอเฮ้ย
เอามันอิ่มเลยเพิ่นว่า
สังเกตเบิ่งถ้วยเขาเจ้า เอา กินบ่หลาย
หาก็สิเห็นพี่น้อง หาก็สิเห็นเพิ่นว่าถ้วยใหญ่เพิ่นว่า เพิ่น
อย่าไปดู
เอามักถ้วยขอยดู
เอ้ยเบิ่งไหนพี่น้อง พูน มีผักอยู่
ใส่อีก
มักถั่วพี่น้อง
กันใส่เองละสอง
ขอเขาสิเบิร์ด ขอเขาสิเบิร์ด
ไม่มือเดียวใส่อีกใส่อีก
เอา พากันมาห่มเบิ่งยังไงมาห่มเบิ่งคอยกิน
ไอมี
เบิ่งถ้วยใหญ่
ไอมี
เบิ่งถ้วยใหญ่ไอ้มี
กินทางไหนต้นกินทางไหน
ลูกใครวะมาเดชถั่วกูดิเหรอ
นี่พี่น้อง ทางอันบ่าวพังลาวเพิ่นก็สิซีมน้ำกระปุ้นพี่น้องตอน แซ่บหรือบ่แซ่บเพิ่นว่า
โอเค
มันกินยังอิ่ม
ซีมือบ่มีเด้อพี่น้องน้ำกระปุ้นน่ะแซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่ ทำบ่อิ่มแล้วมากิน
มาพักอย่าง พอกันปุ๊บสวยกว่ามี
ไอ้บ่วงนี่
น้ำกระปุ้นมากับพี่น้อง
หาจอกมาไป
ลูกศิษย์ผู้น้องพี่น้อง
หิวพี่น้องหิว เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
จากกระเมือง
ทางน้อง
น่าไม่ได้แล้ว
เอาตีบเบิร์ดนี่บ่แม่นบ่แซ่บบ่นี่เหรอ
ในป่าเพิ่นก็หากะมาฮอดพี่น้อง
นี่นางอันนี้สองถ้วยแล้วกินแข้งข่อย แม่นบ่
เก็บมา
เอา แซ่บเยอะ
มันบวก
บ่
เพิ่นสิซิมพี่น้องทาง
เผ็ดบ่ เอา
อาบอยเพิ่นสิซิมว่าน้ำข้าวปุ้นแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตพี่น้อง
เฮ้ยซันนี่เอ้ยซันนี่ไปได้เข้ามาบ่
เขามากก็ดีแล้ว
เดี๋ยวสิว่า
มาน้ำลังดี
เดี๋ยวสิว่า บ่มีตักโพโพพะโล้ว่ะ ข้าวปุ้นลายพี่น้องแขกคนน่ะมันเหนื่อยแล้วข้าวปุ้นเฮา
นี่พี่น้อง
เออเจ้าบ่ค่อยมาแน่
นี่พี่น้อง
อีกอย่างหนึ่งบ่มีมักข้าวปุ้น
เพิ่นย่านข้าวปุ้นบ่เบิดพี่น้อง อ่ะ
อันตักหลายก็กินเบิดอยู่บ่แม่นว่าสิตัก กินซื่อ
<laughs>
มาเบิ่งรุ่นรุ่นรุ่น
เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแซ่บพี่น้องเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าว
ปุ่นน้ำบะหมี่นี่
จอยไม่กินข้าวปุ้น
ปุ้นแซ่บแบบ
อ่ะตักใส่ถ้วยมาให้จอย
อืม เป็นน้ำข้าวปุ้นแซ่บเพิ่นว่าน้ำมันแซ่บเพิ่นใส่สุถ้วยใหญ่เลยพี่น้อง
นี่คือถ้วยค่ะ
เออ เอิ้นกระซ้ เดี๋ยวจะว่างถวยยังว่างถวยสบายดี
ใช่ก็ว่าจะเป็นเอกก็ค่อยไปเลย อย่าลืมกดติดตามให้พี่น้องเด้อเสียใจแดกมานี่เด้อนี่กะ เป็นตะกล้องทำบะหมี่อีกเนาะ
เงินเขาเจ้าน่ะบ่มีถ้วยใบใหญ่มีแต่ถ้วยน้อยๆ
แม่น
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 ถ้วยละจับ
แม่น
แม่นแต่ละจับ
อ่ะเพิ่นว่าย่านบ่อิ่มเพิ่นว่า
งัดงัดชูงัด
มันแซ่บพี่น้อง
ยกถ้วยสดแล้วลูก
อืม
ยกถ้วยใส่รถไปจังบ่ได้ก้ม
ยกถ้วยอย่าก้ม มันเฮีย
น้ำเบิดก็ไปเติมเด้อ
อิ่มอยู่เอาเปลี่ยนกัน
ขอหยาลูก
นั่นแหละพี่น้องเพิ่นกินเป็นตาแซ่บพี่น้อง
ผักหลายอย่างพี่น้อง ทั้งถั่วทั้งถั่วงอกกะหล่ำ
หอมเติม
สะระแหน่
อืม
ผักชี
สี่
อืม
ยังไงหมักหมักถั่วกับหมักถั่วงอกไปอีก
นั่นแหละพี่น้อง บ่าวมีกินเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยโอ้
ตัวหมากพังยังเลย
มักผักชี
อืมอ่าโพพี่น้อง
เออ อ่า
ปาดโธ่
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บหลายพี่น้องโอ้ อ่า
ได้ใจเบิ่งคนมาพี่น้องคนหลบหลอกเนาะ
ก็คือว่าถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเฮามันบ่หลายแล้วติ
อ่า บ้านน้อยพี่น้องอืม นายผมมากินกับบ่หลายปานใดพี่น้อง
เอาปุ่นห้าสิบโลแล้วบ่เบิด
อืมข้าวปุ้นห้าสิบโลพี่น้อง คือสิบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีเพิ่นก็เลยใส่กระซามพี่น้อง อืม เพราะว่าย่านมันบ่เบิดว่าน้ำข้าวปุ้นเด
อันมื้อนั้นน่ะที่เฮ็ดบ้านนาโฮงอ่ะ
้แซ่บแท้ๆพี่น้อง
มีมื้อนั้นก็เฮาบ่ได้กินซ้ำซิมถ้วยน้อยหนึงแล้วก็เข้าไปเบิดเบิดซ้ำ
บอกพอ บ่ได้พอกันเลยเนาะ น้ำมันน่ะก็น้อยโพด น้ำซองหมอ
ตักเองโลดเด้อแม่เฒ่า
แม่น
ตักเองเลย เบิ้ลเองเลย
เลยพี่น้อง
ยังกินบ่เบิดเลย
อืม
จำของเจ้านี่
อ่าน้องดำพี่น้อง มาในงานวันเกิดเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยอ่ะ
เออถ้วยของเจ้า
งานเที่ยงว่า
เอานี่
งานวันเกิดน้องดำแน
ถ้วยของไผ่นี่นะ
แล้วก็มีงานวันเกิด อัน
งานเที่ยงมาไปเปิดไปเพิ่มน้ำนะเว้ย
มานั่งกินนำกัน
หลวงลุงแน่พี่น้องเอ้ยทางกรุงเทพพี่น้องอืม นั่นเลย
หาไปตัก
มื้อนี้เจ้าของวันเกิด
บ่มีเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเองพี่น้องสีโซสีมือเองแซ
เปิดก่อนสิกิ่นกะ
บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลวงพี่หลายๆเด้อที่เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงมื้อนี้ เป็นงานวันเกิดของหลวงพี่เพิ่นอยากเฮ็ดโรงทานเนาะ ก็ เฮ็ดให้แล้ว ก็อิ่มเบิดสุกูสุคน
แม่
ก็ขอบคุณหลวงพี่หลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
เดี๋ยวก็เห็นว่ะเดี๋ยวเห็นสีบอก
ลงเงินกับเราดำ ลงไป เอา
มึงอย่าเสียเงินดำมึงเสียเงิน
มึงเด้อพี่น้อง ว่าบ่มีเพิ่นสิกินหมดหรือบ่เบิดพี่น้องเอ้ยอ้าเป็นตาแซ่บแต่แต่พี่น้องเพิ่นกินน่ะ
น้อง เบิ่งถั่ว
เอา จัก หันไปก็มีแต่กล้องอายาสองสี่ห้าหกกล้อง
เจ้าว่าแต่กล่องกินวะ
โฟกัสถ้วยไม่มี
อายกล้องพี่น้อง
อันนี้คือถ้วยค่ะ
ทำมันยังมืด
ถ้วยใหญ่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละค่ะ เป็นตาแซ่บได้เพิ่นกินนะพี่น้อง พอเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแต่เช้าพี่น้อง แม่น โอ้ป้าดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง
ตากล้องกับน้ำลายเหี่ยกัน
น้ำลายแตกน้ำบ่มีแล้วพี่น้องมื้อนี้เพิ่นกินนะ อืมโอ้ โอ้ย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม
กินเดียวแบบ สวยหน่อยไม่ได้อ้ายเราก็เลยใส่แบบเดียวใจไปเลยแต่เพิ่มอีกไหมลูก อิ่มไหม
นั่นน้องดำก็เป็นตาแซ่บน้ำบ่มีว่าซั่น เพิ่นอิ่มแล้วพี่น้องหักไปนั่งเบิ่งก็เป็นตาแซ่บเพิ่นว่า
อ่าบักอึ่ง
อ่าโทษไงพี่น้อง บ่มีกินนะพี่น้องเป็นตาแซ่บหลาย
เนื้อด
ปกตินาด
สิเบิดบ่น้อพี่น้องสิเบิดอยู่บ่ บังเด้อพี่น้อง บ่มีสิกินเบิดบ่พี่น้อง ถ้วยใหญ่พี่น้องเอ้ย
ำของบ้านบ่อยู่
มันมา จัดอยู่เฮือนเจหนวดพี่น้องบ้านน้องซิโน จัดลงทานพี่น้องเอ้ย
แม่ไปเพิ่มน้ำลูกเพิ่มน้ำไหม
จัดลงทานพี่น้องให้ หลวงพี่อยู่ทางกทมพี่น้อง
น้อยดีว่า เรามีคือกินหลายแหละคือบ่เอาไว้คนอื่นกินน้ำเรือพี่น้องหลาย
โอ้ยเรือหัน
เรือ เรือเรือพี่น้อง
บ่เบิดเพิ่มหรอกถ้าคนสำเนียง
แม่น ข้าวปุ้นห้าสิบโลพี่น้อง ถ้าว่าขั้นเบิดก็สิเบิดอยู่ได้ประมาณสามสิบโลเนาะ อืม แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็โซโซซีมือแซ่บแซ่บพี่น้องเพิ่นก็ เพิ่นก็เลยกินเบิ่งว่าย่านมันบ่เบิดพี่น้อง
อย่าพาเด้อให้คาร่นก่อน
มันหลายโพดเพิ่นว่า หลายโพดหลายโพพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นห้าสิบโล ผัดคนมากินผัดบ่หลายพี่น้องอันนั้นน่ะบ้านบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
เอาเดี๋ยวน้อยอิ่มเมื่อ
อิ่มเอเล่เบิด สู้เพชรเยอะสู้ บ่เพชร พอดีเอาบ่
แซ่บบ่
บ่เผ็ด
เอาเห็ดเปิดเด็กๆเด้
แน่แซ่บว่าซั่น
กินจนเบิดเลยได้ถ้วย
ขอบใจบ่มีผู้เฮ็ดน้ำนี่เด้อก็แซ่บนะเด้อ
มันเหลือ
เด้อพี่น้อง
เกลือนะใส่ไปเท่านั้นเนาะเกลือนะบ่เค็ม
เด้อพี่น้อง
ยังก็ยอดว่าไม่ดู
ทางนี้บ่าวฝั่งลาวเพิ่นกินถ้วยน้อยพี่น้องเพิ่นว่า ซิมเบิ่งซื่อๆเพิ่นว่าอือ
มาแล้วพี่น้องบรรดาสื่อมวลชน
<laughs> เด้อเพิ่นว่ามากินกินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง ทางน้องซิโน่พี่น้องเพิ่นว่า ทางบ่าวฝั่งลาวเพิ่นก็ซิมเบิ่งซื่อๆเพิ่นว่า ซื้อมามากมายลวงหลายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยก็เลยซิมเบิ่งย่านมันบ่หมดเพิ่นว่า หลายโพดหลายโพพี่น้องเอ้ยอือ ขอมกขอบใจหลายๆ พวน ทาง ลุงลุงพวนทางพุ่นก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็งเด้อ เอานี่พี่น้องก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อช่องแม่น้องต้าพี่น้องทีมงานเดียวกับ ทางบ่าวบอยพังลาวนะพี่น้องมา ในทีมงานเพิ่นพี่น้องซอยเรือซอยเวียกงานพี่น้องกะแมนมาวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องแม่ต้าเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี